สวัสดีและสวีดัตคนสวยน่ารักและคนหล่อแล้วก็มี กำลังชมเราอยู่ตอนนี้ นอนหลับพักผ่อนเราอยู่ก็มี หวังว่าก็คงจะสบายดีกันทุกคนนะครับ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มากหน้าหลายตา ที่บังเอิญลมพัดลมเพเข้ามา เพิ่งวิดีโอตัวนี้อยู่นะครับ อาจจะว่าได้ตั้งใจก็หรือตั้งใจก็ตามที่นะครับ ขอบคุณและขอบคุณนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับมีลายมือที่เกี่ยวกับคนที่พึ่งญาติพี่น้องได้ เรียกว่าพึ่งญาติพี่น้องได้อย่างแนบสนิทใจ เส้นสีเหลืองนะครับจะแทนด้วยเส้นชีวิตแล้วก็เส้นสมอง แล้วก็เส้นหัวใจนะครับ ส่วนเส้นสีแดงนี่ก็จะแทนด้วยเส้นอิทธิพลหรือเป็นเส้นวาสนา ด้วยก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นเส้นวาสนาตัวหลักนะครับเส้นสีฟ้ากับเส้นสีน้ำเงินนี้ก็ เหมือนกันนะส่วนเส้น ที่ฉีกลงมานี่นะเป็นเส้นเดินทางนะมันฉีกมาจากฝั่งนี้นะ มันฉีกลงมาแบบนี้ ส่วนเส้นนี้ก็คือเส้นคุ้มกันตัวนี้นะคือตัว พระเอกในเรื่องอีกตัวหนึ่ง เป็นเส้นคุ้มกันแล้วก็จะมีเส้นนี้เส้นอาทิตย์ออกมาจากจุดนี้แหละเส้นสีแดงนี้ฉีกมานี้ อันตัวนี้แหละคือเรียกว่าญาติพี่น้องแล้วเนินสุขแล้วนี่นะตัวนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องแล้วนะ การที่มันอ้อมออกมาข้างนอกยาวๆลงมานี้ มันออกไปจากเส้นคุ้มกันนะมันออกไปจากเส้นคุ้มกันแสดงว่าคนที่ช่วยเหลือคนที่คุ้มกันเนี่ย ก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือเต็มใจให้อยู่ให้อาศัย ไม่มีข้อให้ทำให้คุณข้องหมองใจเพราะเส้นตัดใดๆก็ไม่มีนะครับ เส้นนั้นนะก็ยาวดี เข้าอีกทีใต้เนินอาทิตย์แล้วก็เนินเสาร์ก็มีเส้นเชื่อมเส้นต่อกันขึ้นมานะครับ คือสองเส้นนี้แหละมันเป็นตัวทำงานว่าสามารถที่จะพึ่งญาติพี่น้องได้นะเพราะไม่มีเส้นตัดนะเส้นมันก็ยาวดีด้วยในมือจริงก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
แต่ภาพรวมของชีวิต ก็ถูกได้คิดให้ลำบากและดิ้นรนอยู่เหมือนกัน นะก็คือเส้นวาสนา มาตามที่ขีดนี้นะครับแล้วก็เป็นวาสนาพึ่งตนเองด้วย เนี่ยเส้นนี้ เกิดที่เส้นชีวิตเกิดที่เส้นชีวิตก็ลากยาวมาแตะเข้าที่เส้น หัวใจพอดิบพอดีอันนี้เราพึ่งตนเองความสามารถตนเองมันก็ได้ดังใจอยู่วาสนาการดำเนินชีวิตไปเนี่ย แม้ว่ามันจะเหนื่อยมันลำบาก แต่มันก็ยังมีความสำเร็จมีวาสนาอีกสองเส้นก็เกิดบนเส้นสมองอีกทีนึงอย่างนี้นะ ญาติที่ว่านี้ก็คือ เป็นญาติสายเลือดเดียวกันแต่ไม่ได้คานตามกันออกมานะครับ อยู่ในกลุ่มเครือญาตินั่นแหละนะเนี่ย คนนี้ก็เลยสามารถที่จะพึ่งพิงพึ่งพาอาศัยญาติพี่น้องได้อยู่บ้านญาติได้ อย่างแนบสนิทใจจะทำอะไรก็สามารถที่จะตกแต่งต่อเติมอะไรก็สามารถที่จะทำได้นะ เส้นอื่นๆที่เอามาในขีดให้ดูก็คือเป็นเรียกว่า เป็นเส้นประกอบเรื่องราวของชีวิตเข้ามานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะ นี่ก็ประมาณนี้แหละนะคงจะพอมองเห็นเส้น นะครับจุดที่คนนี้สามารถพึ่งพาอาศัยได้อย่างสนิท พึ่งพาอาศัยญาติพี่น้องได้อย่างสนิทแนบแน่นหัวใจนะครับ ไม่เป็นพิษเป็นภัย ไม่มีอะไรมาหักหลังกันอีกนะ ก็คือเส้นสีน้ำเงินแล้วก็เส้นนี้ เส้นสีแดงที่ขีดไว้นี่แหละนะครับมันเกี่ยวข้องกับ ญาติพี่น้องการช่วยเหลือกัน ก่อนจบขอฝากไว้ว่าเลือดข้นกว่าน้ำ